สวัสดีครับ Always On หรือการแสดงผลตลอดเวลา เป็นหนึ่งในคุณสมบัติการแสดงผลบนหน้าจอ ที่แสดงเฉพาะเวลาหรือข้อมูลบางอย่าง เช่น การนัดหมายล่าสุด หรือการพยากรณ์อากาศเป็นต้นครับทำให้เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะได้ คุณสมบัตินี้เริ่มมีการใช้งานบนฝั่ง Android ครับ โดยมีอยู่ในระบบของเครื่องบางรุ่น เช่น สมาร์ทโฟนจาก Samsung แต่บน iOS ไม่มีมาพร้อมกับระบบครับ แม้ว่าบน iPhone ในซีรีส์ 10 จะรองรับการแตะเพื่อปลุก แต่ผู้ใช้จำนวนไม่น้อย ก็อยากให้เปิดแสดงเวลาบนหน้าจอเอาไว้ได้ตลอดเวลาครับ โดยไม่ต้องแตะหรือยกเครื่องขึ้นมา ข่าวดีก็คือเราสามารถทำแบบนั้นได้ครับ เราสามารถเปิดใช้คุณสมบัติ Always On บน iPhone ได้ง่ายๆ และทำได้ฟรีอีกด้วยครับ ด้วยแอป OLEDX ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store ครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานกันฟรีๆครับ แต่ถ้าอยากได้คุณสมบัติเพิ่มเติม ก็สามารถซื้อเวอร์ชันพรีเมียมได้ในราคา 99 บาทครับ สำหรับเวอร์ชันฟรีก็ใช้งานได้ดีเลยครับ และไม่ต้องห่วงว่าจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วยครับ แอป OLEDX นี้ออกแบบมาสำหรับใช้งานร่วมกับ iPhone ในซีรีส์ 10 3 รุ่นครับ นั่นคือ iPhone 10 10s และ 10s Max ครับ แม้ว่าจะเอาไปใช้กับ iPhone รุ่นอื่นๆได้ แต่สาเหตุที่ไม่เหมาะกับซีรีส์ 10 อย่างเดียว เพราะหน้าจอการแสดงผลแบบ OLED นั่นเองครับ เพราะการทำงานของแอปนี้จะแสดงข้อมูลโดยใช้สีขาว และปล่อยพื้นหลังเป็นสีดำ ซึ่งจอ OLED นั้นรองรับการแสดงสีดำที่ดำสนิทจริงๆครับ ด้วยอัตราส่วนคอนทราสต์1ล้านต่อ 1 สีดำจึงดำสนิทจริงๆ ไม่มีสีอะไรเลยครับ แม้ว่าจะแสดงผลข้อมูลต่างๆเอาไว้ตลอดเวลา แต่ก็เป็นการแสดงผลเพียงบางส่วนเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือเป็นสีดำสนิท จึงช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปแล้ว เราไปเปิดใช้งานกันเลยครับ เมื่อเปิดขึ้นมา เราจะเห็นข้อมูลไอคอน เวลา วันในสัปดาห์ เดือน วันที่ ระดับพลังงานแบตเตอรี่ แสดงอยู่บนหน้าจอครับ ด้านล่างเรายังป้อนข้อความที่ต้องการให้แสดงได้ด้วยครับ โดยข้อมูลนี้จะแสดงอยู่บนหน้าจอตลอดเวลา แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องจอเบลอนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีภาพตกค้างบนหน้าจอ เพราะ OLEDX จะทำการย้ายตำแหน่งการแสดงข้อมูลนี้โดยอัตโนมัติ โดยจะเลื่อนตำแหน่งไปทุกๆ 1 นาทีครับ หมดปัญหาเรื่องการแสดงข้อมูลค้างบนหน้าจอ แล้วจะทำให้เกิดปัญหาจอเบิร์นได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้น เรายังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยครับ เริ่มตั้งแต่การแตะบนหน้าจอแล้วเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อปรับระดับความสว่างในการแสดงผล หรือการแตะบนหน้าจอ1ครั้ง แล้วแตะคำสั่ง Settings ที่แสดงขึ้นมา เพื่อเปิดการตั้งค่าเพิ่มเติม เช่น แตะ Change Personal Note เพื่อเปลี่ยนข้อความที่ต้องการให้แสดงบนหน้าจอครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะ Change Screen Icon แล้วแตะเลือกภาพที่ต้องการให้แสดงขึ้นมาได้ครับ ซึ่งมีรูปแบบต่างๆให้เลือกมากมายหลายรูป ถ้าไม่ต้องการให้แสดงภาพอะไรเลย ให้แตะ None หรือถ้าต้องการให้แสดงภาพของเราเอง ให้แตะ Load Your Own แต่คุณสมบัตินี้จำกัดเฉพาะเวอร์ชันพรีเมียมเท่านั้นครับ ถัดมา Proximity Sensor มีประโยชน์มากครับ เมื่อเราเปิดใช้สวิตช์นี้ ระบบจะตรวจสอบว่าหน้าจอมีอะไรมาบังทับไว้หรือเปล่า เช่น เวลาที่เราใส่เครื่องในกระเป๋ากางเกง ปิดเคส ใส่ในกระเป๋าถือ หน้าจอจะปิดอัตโนมัติ เพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ครับ ไม่ต้องแสดงข้อมูลอะไร เพราะไม่มีการดูอยู่แล้วครับ แต่เมื่อเรานำเครื่องออกมาจากกระเป๋า หรือเปิดเคสขึ้นมา หน้าจอก็จะติดขึ้นมาและแสดงข้อมูลโดยอัตโนมัติครับ เราลองไปทดสอบกันครับ ด้วยการเอามือบังเซ็นเซอร์ด้านบน จะเห็นว่าจอดับไม่แสดงผลอะไรเลยครับ เมื่อยกนิ้วออกก็จะแสดงข้อมูลอีกครั้งทันที ประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีเลยครับ การตั้งค่าถัดไปคือ Analog Clock เมื่อเปิดสวิตช์นี้ก็จะแสดงนาฬิกาแบบ Analog แทนแบบดิจิตอลครับ สำหรับการตั้งค่า Change Color ที่ให้เราเลือกสีการแสดงผลจะต้องเป็นเวอร์ชันเต็มครับ เช่นเดียวกับการเลือกหน้าจอแสดงผลแบบอื่นๆหลากหลายรูปแบบ ต้องใช้เวอร์ชันเต็มเท่านั้นครับ โดยรองรับการแสดงผลในแนวนอนด้วยครับ รวมถึงยังมีการแสดงผลแบบดวงดาว ก็จะอยู่ในเวอร์ชันเต็มเช่นเดียวกันครับ แต่โดยรวมแล้วเวอร์ชันแจกฟรีนี้ก็ใช้งานได้สบายๆเลยครับ ง่ายดีฟรี แอปดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปิดใช้แอปนี้ค้างไว้ ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ต้องการให้คนอื่นๆแอบมาใช้เครื่องได้ แอบกลับไปที่หน้าจอ Home แล้วเปิดแอปอื่นๆของเราดู ก็สามารถตั้งล็อกหน้าจอจำกัดเฉพาะอยู่ในแอปนี้ได้ครับ เราไปดูวิธีง่ายๆกันเลยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะทั่วไป แตะการช่วยการเข้าถึง เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุดเลยครับ แล้วแตะการใช้งานเครื่องตามที่กำหนด ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเปิดสวิตช์การใช้งานเครื่องตามที่กำหนด จากนั้นแตะคำสั่งการตั้งค่ารหัส แล้วแตะตั้งรหัสการใช้งานเครื่องตามที่กำหนด แล้วตั้งรหัสผ่านที่ต้องการใช้ ป้อนซ้ำอีกครั้งเพื่อยืนยันครับ ถ้าต้องการใช้ Face ID ด้วย ให้แตะเปิดสวิตช์ด้วยครับ วิธีนี้จะทำให้การปลดล็อกทำได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นแตะย้อนกลับ ในรายการด้านล่าง แตะเปิดสวิตช์ปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึง วิธีนี้ทำให้เราสามารถกดปุ่ม power ติดต่อกัน 3 ครั้ง เพื่อทำการล็อกให้อยู่เฉพาะในแอปที่ต้องการได้ครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เรากลับไปที่แอป OLEDX กันครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา แล้วต้องการล็อกการใช้งานให้อยู่ภายในแอปนี้เท่านั้น หรือเวลาที่ใช้งานแอปอื่นๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม power ติดต่อกัน 3 ครั้งครับ ข้อความจะแสดงขึ้นให้ทราบ จากนี้ไปคนอื่นๆ จะไม่สามารถออกจากแอปนี้ได้ครับ แม้จะกดปุ่มปิดหน้าจอแล้วเปิดใหม่ก็ยังค้างอยู่ที่หน้าแอปนี้ครับ เวลาที่ต้องการออกให้เรากดปุ่ม power ติดต่อกัน 3 ครั้ง แล้วป้อนรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะสิ้นสุด ก็สามารถกลับไปที่หน้าจอ Home ได้แล้วครับ สำหรับกรณีที่เราตั้งล็อกเอาไว้ แล้วต้องการปลดล็อกด้วย Face ID ให้กดปุ่ม power ติดต่อกัน 2 ครั้งครับ แล้วมองกล้องก็จะปลดล็อกเช่นเดียวกันครับทำให้เราสามารถกลับไปที่หน้าจอ Home กลับไปเปิดแอปอื่นๆได้แล้วครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เราก็สามารถเปิดใช้คุณสมบัติ Always On บน iPhone ได้ฟรี และยังสามารถตั้งล็อก ป้องกันการใช้แอป ป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของเราได้ด้วยครับ ง่าย ดี ฟรีแบบนี้ เพื่อนๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ